Has been defeated. Retreat.
You have defeated an enemy.
Retreat.
Double kill.
Nice assisting.
Legendary. Double kill. Legendary.
เอาละครับผมวันนี้อยู่กับDomTOOD Channel นะครับวันนี้ผมมาเล่น Florentino 23 ดาวนะ มาเป็น Florentino ฟาร์มนะครับตอนนี้นะ มีอลิสมาช่วยฟาร์มด้วยน่าจะไวขึ้นนะ บนผมโดนกดนะ
First blood. An enemy has been defeated.
รอมังกรเกิดนะครับ มาเล่นแถวนี้ก่อนนะ ไล่เขาไปได้นะครับเอ้ยบับแดงเขายังไม่ตีด้วย ได้เนี่ย มาเด็กลับมาเอาบับแดงนะ
Retreat.
เอ้ยได้นะครับ มาเด็ก โอ้โหอลิลาช็อต กลับมามังกรนะครับ ใจเย็นนะ โอ้เขาโถมมาวะ ไม่มีที่ออก มาดิซิล เจ้าเหรอ มาดิตามต่อได้นะ ตัน อย่ามาตีผม โอ้ได้ต่อ มาดิครับ กลับเลยนะ ฟาร์มต่อนะครับฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ตอนนี้ต้องออกกันเวทนะครับฝั่งเขาเวทค่อนข้างเยอะนะ
Let the dance begin.
ขึ้นเป็นเจาะเกาะเล็กก่อนนะครับค่อยมาเป็นขวานนะไม่ได้เนี่ยลาดช็อต แกงล่างต่อนะครับ เขาน่าจะตีก่อนเล็กนะใช่ด้วย ตีเลยครับ ได้เนี่ย ได้สอง สวย ดาร์กต่อเลยนะครับ กลางได้นะไปเคลียร์กลางก่อนนะครับ โหโดนสตันว่ะ เฮ้ยซิลมา แอลแดงนะ เฮ้ยกิลเดอร์อันติแล้วนะครับ ได้เนี่ย ต่อได้ แวน สวย โอ้โหดอกไม่ถึง โอ้ยใจเย็นนะ โอ้โห ตายไปเนี่ย โหยังรอด แก้วฟ้านะครับ แล้วก็กลับเลยนะ ขอคีบอีกตัวแล้วกัน ขออีกสักหลุม มังกรได้นะครับ ไปช่วยได้นะ โอ้โห โอ้โห โป๊กโคตรแรง ตอดโคตรแรงเอ้ยเอาแวนได้เนี่ยโคตรแหลมเลย จะไปไหนแวน หมดสิทธิ์รอดนะครับ อันติไปเลยนะ ถึงไหมเนี่ย ได้อยู่ โอ้ย ไหว โอ้โหป้อม ไม่รู้จะช่วยไงวะ โอ้โหไม่ทันช่วยไม่ได้จริงวะ กลับไปฟาร์มนะเอาเลือดก่อนนะครับ ฟาร์มเอาเลือดนะ ไอ้แก๊งเอาป้อมบนได้นะ โอ้เขาเคลียร์ดีวะ แทงไปอันติเลยนะมาดิ สวย แข็ง มาดิ ได้หมดแล้วเนี่ย โอ้เมื่อกี้ผมจะแบบไม่รู้จะพุ่งไปเอาซิลหรือเอาวีล่า โอ้โหดอกไม่โดนอีก เขาฟิกเกอร์แล้วนะ เคลียร์กลางเอาป้อมกลางได้นะครับ เป็นโบเคนนะ โอ้เขามากันแล้ววะ เอาแม่งในป้อมเนี่ยมาดิ มาดิ สวย เอ้ยไบร์ทไหวปะน่ะ ไม่น่าไหว ซิลเขาหมดสกิลแล้วนะ เอาดาร์กได้นะครับ เอาป้อมก่อนนะป้าดาร์ก ป้อมได้นะไปขี่มากันวะเลือดผมน้อยด้วย กลับดีกว่า ลิงโดนไล่นะ ช่วยได้นะครับ กลับแล้ววะ ไปเอามังกรนะ เฮ้ย ซิลได้นะครับเขาสกิลหมดแล้วนะ มังกรต่อเลยครับ เฮ้ยไม่ได้วะขอคนก่อนแล้วกัน มาเด ได้เนี่ย แวนต่อเลย มาต่อเลยโอ้โหดอกไม่โดน บนป้อมได้นะครับ เราดักคนไปกันบนเนาะเอ้ยได้นะ อย่าไปกัน เอาแม่งเลยละกัน โอ้โหมาดิ เอาปะล่ะสโลว์ป้อมตายวะ ไม่น่าห้าวเลย ฟาร์มไป บัฟฟ้าไปเอามังกรได้นะครับ สวย เขาไล่สุดเกิน เอามังกรเสร็จแล้วก็ไปเล่นเลนบนนะครับ มีคลิปให้ดันอยู่นะ ได้เจอกิลเดอร์ด้วย เอ้ยได้นะ โอ้โหไม่ถึงมันไม่แทงนะ ผมจะแบบไปแทงแล้วแบบหยุดปลาดอกนะครับ
An enemy has been defeated.
เฮ้ยกลางได้เนี่ย สวยได้หนึ่ง ได้โอมีอาร์มแล้วนะ รอนะครับโอ้โหอันติไม่โดน โอ้โหโดนผลักอีก ได้อยู่ ไม่ตายวะ ต่อดิ มาดิโอ้โห ลำหลุดหมดเลย ไปหาที่วาร์ปกลับเลยนะครับ เอาแดงแล้วไปเอา dark นะ โอ้ออกของมาผิด เป็นก่อเกิดนะ ไม่แหวนได้เนี่ย จนมุมนะ จนมุมนะ มาดิ จนมุมนะ ให้ต่อได้นะ โอ้โห ฟิกอีกแล้ว กลับไปเอา dark นะครับ เอา dark ก็ไปขึ้นป้อมเขานะครับ โอ้ยยังจะยิงโดนผมอีก ไม่ได้เนี่ย โอ้โห ถ้าผมแทงเข้าไปได้นะ จบได้เนี่ย ปล่อย dark ไปเลยนะครับ ผมจะไม่ตายนะ อย่ามายิงผมแวน มาดิ จะยิงเหรอ มาดิ แทงสองทีหาย จบเลยนะครับ MVP ชัวร์ๆครับ ไม่ต้องถามเลย ใคร MVP อ่ะ ก็ผมอยู่แล้วอะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ